ก็สวัสดีนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะจะมาแนะนำดันที่ผมจะทำคลิปลงต่อไปนะครับ ว่าผมจะไปลงดันอะไรนะครับผม ก็คือดันบัตรทองนะครับ ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ รอบนะครับผม นี่เลยผมค้ามาไว้ครบหมดแล้วเนาะ โอเค ก็ของที่ตกในดันนะครับพอดีผมพาไปดูไม่ได้เนาะเพราะว่าตัวนี้มันแค่เวลร้อยเจ็ดสิบแปดเอง จะเอาไปลงก็คือจะไปเอาตัวหลักผมลงนะครับ ก็คือเบสตัวขนมปังปิ้งนะครับ ก็ของในดันที่คร่าวๆเนาะก็จะเป็นพวก อ่าขวดกันแตกรีไวขวดกันแตกที่เอาไว้ครับรีไวไอ้ขวด เออขวดคราฟกันแตกรีไว แล้วก็ พวกคุมนะครับ คุมก็จะเป็นพวกอาร์เคเดียมนะครับ หินก็เจาะแดง เจาะขาวนะครับ แล้วก็พวกหูแวมบวกเก้าแล้วก็หูเดฟบวกเจ็ดนะครับผม ก็ของที่มีราคาก็ น่าจะ มีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ของที่ใช้คราฟดันนะครับผม ก็จะเป็นหิน แจเขียวนะครับผมสองก้อนต่อหนึ่งใบนะครับผม ทั้งบัตรเงินทั้งบัตรทองเลยนะครับผม บัตรเงินก็ใช้ สองก้อนนะครับ ต่อหนึ่งใบนะครับผม ก็เป็นหินที่ใช้บวก เคออสนั่นแหละครับ ก็คือหินม่วงๆเนาะ อ่า ก็สองดันนี้แตกต่างกันยังไงใช่ไหมครับ ก็ บัตรเงินจะลงง่ายกว่าบัตรทองนะครับผม แล้วก็ของ drop ก็อาจจะมีอะไรที่แบบ ต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อย่างเช่น บัตรเงินก็จะเป็นคัมภีร์นะครับผม คัมภีร์ craft อะไรสักอย่างนี่แหละ ราคาจะถูกกว่า ตัว ขวด craft กันแตกรีไวนะครับผม ขวด craft กันแตกรีไวหนึ่งขวดมันจะอยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบกว่า M นิดๆเนาะ นะครับผม ส่วนไอ้สมุด ไอ้คัมภีร์ที่เอาไว้ครับ อะไรสักอย่างนี่แหละมันอยู่ประมาณห้าสิบหรือหกสิบ M ได้นี่แหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า ผมไม่ได้ลงนานแล้วบัตรเงินตั้งแต่ลงบัตรทองได้เนาะ ก็แนะนำนะครับสองดันนี้ก็เป็นดันที่ เป็นดันที่ทำกำไรได้เนาะ ใครที่แบบสายฟาร์มแบบ สายแบบเล่มแบบคนเพิ่งเล่นใหม่เพิ่งเวลร้อยเก้าสิบหรือเพิ่ง overlord เวล overlord สิบยี่สิบอย่างเงี้ยนะครับ แดงอยู่ประมาณสักหมื่น นิดๆเนาะก็ผมว่าเป็นดันที่แบบ น่าลงฟาร์มเนาะหรือถ้าใครไปไม่ไหวจริงๆก็แนะนำเป็นบัตรเงินนะครับ บัตรเงินจะลงง่ายกว่าบัตรทองมากเลยนะ เพราะว่าบัตรทองมัน มันจะไปติดตรงที่บอสตัวแรกแล้วเข้าไปอีกห้องนึงมันจะเป็นมอนใช่ไหมครับ มอนมันจะลด mana เราที่พัน พันสี่ร้อยหน่วยเลยนะ ก็คือ mana mana ใครไม่ถึงพันสี่นะครับ แนะนำให้ไปเอา buff ของวีเนาะที่มันช่วยเพิ่ม mana อันนั้นจะช่วยได้นะครับผม ก็คือให้มันให้มันเลยไปประมาณสักพันสี่หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ พันสี่ห้าสิบก็ได้สักพันสี่สักพันห้าก็ได้ อันเนี้ยพอได้เนาะ เพราะว่า เวลาเราเข้าตีบอสตีบอสมังกรเสร็จแล้วเข้าไปในห้อง ห้องเล็กใช่ไหมครับ ก่อนจะไปตีบอสที่สองมันจะเจอกลุ่มมอนก่อนตอนแรกเนาะ ไอ้มอนตรงนั้นน่ะ มันจะ nerf mana เราลงทั้งหมดพันสี่ร้อยหน่วย แล้วก็เหมือนมันจะลด DEX เราด้วยเท่าไหร่นี่แหละผมก็จำไม่ได้แต่หลักๆจะเป็น mana เนาะ สำคัญเลยนะครับ ควร มี mana เกินพันสี่ขึ้นไปนะครับผมแนะนำถ้าใครอยากลงบัตรทองเนาะ ก็สำหรับคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาแนะนำให้ พี่ๆได้ดูก่อนนะครับว่าคลิปต่อไปผมก็จะลงบัตรทองเป็น สามร้อยห้าสิบ รอบนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ